สิ่งที่คุณอนุทินควรทำและไม่ทำ ไม่กล้าทำและคงไม่ได้ทำก็คือ การแสดงออกถึงนโยบายอันชัดเจน ในการดำเนินนโยบาย กับกัมพูชา ว่าเราจะแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งนี้อย่างไร
ครับ
ความเป็น leadership เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะ วันแรกที่คุณหลุดปากมันอาการมันเหมือน มันเหมือนตอนพรรคเพื่อไทยมอบอำนาจให้กองทัพ
ครับ
คุณอนุทินก็ทำแบบเดียวกันก็คือ เรื่องกัมพูชาเรื่องชายแดนแล้วแต่กองทัพจะว่า เมื่อมาทำอย่างนั้นแล้วคุณคุณสูญเสีย leadership เลยนะอันเนี้ยเพราะว่าคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องตัดสินใจ คุณต้องให้แม่ทัพมาถามคุณว่า ผมในฐานะ รัฐมนตรีเช่น เหตุการณ์ที่มันเกิดว่า คนที่ขีดเส้นตายบ้านหนองจานวันที่สิบน่ะคือผู้ว่า แล้ววันเนี้ยนายกพูดอีกว่าวันที่สิบก็ให้ผู้ว่าแม่ทัพ และฝ่ายปกครองในท้องที่แล้วเขาจะต้องไปจัดการเองเขาว่าอะไรก็ว่าอย่างนั้น คำถามคือสำหรับคนที่มองก็คิดว่าเอ้า แล้วเรามีนายกรัฐมนตรีไว้ทำไม